Merci. ลงเครื่องเลยพี่น้อง แดดจัดมากเลยวันนี้พี่น้องจ๋า นี่พี่น้องทางเขาเลย เห็นไหมตอนนี้ก็คือเครื่องบินพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปเราก็ต้องแบบว่า บินดีๆนะลูก มาถึงแล้วการบินไทยใหญ่มากพี่น้องจ๋าสองร้อยกว่าคนผลมั่งนี่ พี่น้องตอนนี้อยู่ทั้งเครื่องแล้วเด้อนางงามรุ่นว่า ตรงนี้จะมีคนว่างหรือเปล่าพี่น้องถ้าตรงนี้มีคนว่างเราก็จะได้นั่งแบบสบายๆพี่น้องจ๋าคือบรรยากาศ ชาดา <laughs> เดี๋ยวจะดูทีวีแล้วจะกินอะไรกันเดี๋ยวมาดูกันพี่น้องจ๋ารอเครื่องขึ้นเด้อ
การบินไทยร่วมกับสายการบิน Brussels Airlines ที เอ พี Portugal และ Star Alliance กัปตันสมจินต์ อุตกับผม ผู้จัดการเที่ยวบินพรเทพ
พี่น้องตอนนี้ก็ กำลังจะเนาะมาหา มาหาที่เว้ากับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจ๋ามาหาหม่องเว้าหม่องเงียบๆนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอ่อ หวังว่าปีนี้คงจะไม่มีอะไรแบบว่าไม่คาดหวังไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะพี่น้องเดี๋ยวไปดูบรรยากาศใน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 เครื่องพี่น้อง เนี่ยพวกพี่สจวตเขาก็ทำงานกันพี่น้องจ๋าเขาเตรียมอาหารให้ เห็นไหมพี่น้อง เอ้ยบรรยากาศพี่น้อง กินข้าวแล้วแล้ว นางงามยืนเฮ็ดหยังอยู่บ่ ยืนท่าเข้าห้องน้ำพี่น้อง อาหารเช้ามาแล้วพี่น้อง โอ้ย นอนนิดเดียวพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้บ่มีความ ปัญหาอะไรเกิดขึ้นพี่น้องจ๋าอาหารเช้าก็จะมี น้ำส้มนะ เนยแล้วก็ butter แล้วก็เอ่อแยม มีผลไม้รวม มีโยเกิร์ตพี่น้องจ๋าจะได้สดชื่นแล้วก็มีครัวซองด้วยนะ ข้างในมีอะไรไม่รู้อะ Open for me หน่อยเด้พิมพ์ โอ้ Open หน่อยค่ะ Thank you นี่พี่น้องจ๋า อาหารมาแล้วเด้อนี่ เป็นแบบนี้ค่ะ Hot tea for me please สั่งน้ำ ก็สิมาเสิร์ฟน้ำแล้วพี่น้อง อาหารเช้าก็น่าทานอยู่นะ เห็นไหม อ่าชาค่ะ อ่าไม่ค่ะขอบคุณค่ะ คุณพี่มาเสิร์ฟน้ำค่ะ สวัสดียามเช้าพี่น้อง นอนหลับนิดหน่อยพี่น้องจ๋าตอนนี้ถึงประเทศประมาณอ่าถึงอินเดียแล้วพี่น้องเด้อนางงามกำลังจะกิน อาหารเช้าของนาง ขลุกขลักนิดหน่อยการเดินทาง
Strawberries from
นางบอกว่าสตรอเบอรี่จากกันคุณคุณพี่ทิพย์ว่าซั่น นะ ก็จะ มันก็จะมืดๆหน่อยนะพี่น้องวันนี้มันยังไม่สว่างเลยข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวให้คอยหามุมกันเด้อ เดี๋ยวจะลอง ลองชิมดูก่อน นะ พี่น้องเดี๋ยวข้อยสิลองชิมเบิ่งกัน มีช้อนไหมอะ เป็นมันบดหรือเปล่าเนี่ย ไข่พี่น้องโอ๊ยร่วง ไข่ร่วง อืม ไข่ เลี้ยงน้ำชาก่อนเด้อ จะได้สดชื่น อืม รู้สึกดีขึ้นแล้ว นอกจาก ครัวซอง น่ารักดีครัวซองเขา กัดไปแล้วนิดหน่อย อู้ดื่มกาแฟดื่มกาแฟแล้ว รู้สึกดีขึ้นมากเลย อันนี้อะไรนะ ผลไม้จะได้สดชื่นพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะ ครัวซอง แนมเห็นข้อยบ่ โอ้ย เพิ่งตีสี่นะเนี่ยตีห้า นอนก็บ่ค่อยหลับ สตรอเบอรี่จากไร่คุณพี่ทิพย์ลองชิมดูสิอร่อยหรือเปล่า ไม่ค่อยแดงนะมันไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ อร่อยอยู่ ดีอยู่พี่น้องคลิปนี้ทริปนี้บ่มีปัญหา วิบรถ พาพี่น้องกินต่อเฮา บ่ค่อยหิวแต่เช้าโพด นางงามไปกระแสอิหยังเขา เด้อพี่น้อง อืมมีซอสเซจ ใช่ไหมอืม ซอสเซจ ล่ะไปกินให้หมดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปต่อไปต่อ ถึงแล้วพี่น้อง My bag กระเป๋าข่อย เมื่อยหลายพี่น้อง ตีสี่ตีห้า ขอบคุณครับ ฮ้อนหลายพี่น้องมาฮ้อนแล้วฮ้อนเลย ร้อนเลย แล้วเดินลงลง รถบัสแน่ๆเลยเนี่ย รถบัสมารับพี่น้องอ๋อขึ้นรถบัสกัน อะไรอ่ะ เครื่องบินใหญ่แห้งพี่น้อง ข้างหลังขึ้นรถบัสก่อนเด้อ พี่น้องมาฮอดแล้วเด้อเดี๋ยวไปตรวจ อ่าบัตรพาสปอร์ตเด้อพี่น้องจ๋าเข้ามาให้ถ่ายรูปด้วยจ้ะคนยืนรอหลายๆไปพี่น้องไปเมื่อยพี่น้องเมื่อย นางงามของเราก็ยกกระเป๋าตามเคยพี่น้องจ๋า เราก็จะมาช่วยกันยกกระเป๋านะสองคนเราเห็นมาแล้วแวบๆตรงนู้น ได้มาอีกแล้วนางงามของเรา กระเป๋ามาเร็วจนว่าพี่น้อง ตอนนี้ประมาณตีห้านี่ตีห้าครึ่งเนี่ย ทางออก มีรถบริการฟรีด้วยนะ Go first ไป ตามนางงามไป เราก็จะไป ทางออกกันนะจ๊ะ คนก็หลายจ้ะ มีเงินมาเนาะเดี๋ยวไปแลกเงินก่อนพี่น้อง แค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวไปแลกเงินก่อน